สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ คลิปนี้มาฟังคำทำนายของดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรกับชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม หรือใครที่ผูกดวงชะตาแล้วได้ลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิป ทำนายนี้ได้เลยนะคะ คำทำนายนี้นะคะ เอาไว้เตรียมรับมือวางแผนไว้เป็นเข็มทิศในการดำเนินชีวิตค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายดวง ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีของชาวราศีกรกฎในช่วงวันที่ 29 มีนาคมถึงวันที่ 28 กันยายนนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อดาวพฤหัสโคจรย้ายราศีมาอยู่ในเรือนภพมรณะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวสุภเคราะห์คุณงามความดี โชคลาภคุณธรรมต่างๆ ซึ่งเมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายไปที่ภพใดมักจะให้คุณกับภพนั้นเสมอนะคะ เมื่อ ไปทับในเรือนภพมรณะ ชาวราศีกรกฎก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนะมรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงมรดกหรือได้ของเก่าได้เงินเก็บ ของจากของเก่ารับปันผลจากหุ้นส่วนเงินประกันชีวิตเงินประกันต่างๆที่เขาเรียกว่าทุกขลาภอะค่ะเราอาจจะมีเกณฑ์การต้องเสียก่อนแล้วจะได้โชคมาทีหลังประมาณนั้นนะคะ หรือการได้เงินจากทางไกลใครที่ทำออนไลน์ต่างประเทศอยู่หรือสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้จะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างจะขยับขยายไปต่อได้อย่างแน่นอนค่ะ นะ ช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็จะได้รับความช่วยเหลือจากคู่ค้าหุ้นส่วน คู่ครอง ให้ความช่วยเหลือในการที่เราจะปรึกษาหารือในเรื่องงานจะขยับขยายหรือการได้ร่วมลงทุนนะคะได้ร่วมลงทุนกับคู่ของเรา ถือว่าชาวราศีกรกฎไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะในเรื่องของการงานการเงินและ นะ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพจะเจ็บป่วยง่ายอันเนี้ยนะคะที่น่ากลัวเนาะก็อยากจะฝากเรื่องของสุขภาพให้ชาวราศีกรกฎอย่านิ่งนอนใจในเรื่องสุขภาพถ้ามีการเจ็บป่วยขึ้นจะต้องไปตรวจให้แน่ชัดนะคะว่าตัวเองเป็นอะไรอย่าทิ้งเอาไว้นานเนาะความรักนะคะอาจจะมีการสัมพันธ์กับพ่อไม้แม่ไม้ จะมีเข้ามาจีบหรือมีเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆกับเรื่องของความรักด้วยนะคะนะก็ยินดีกับชาวราศีกรกฎด้วยค่ะ ที่อาจจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อน ได้มรดกกลับคืน หรือมีเกณฑ์ได้เงินไปใช้หนี้ค่ะ คำทำนายของแม่หมอนี้เป็นแบบภาพรวมๆหากต้องการความแม่นยำต้องผูกดวงชะตาในแต่ละบุคคลแต่ละท่านค่ะ ถึงจะทราบว่าพื้นชะตามีดาวตั้งรับเป็นดาวบาปเคราะห์หรือไม่ หากดาวพฤหัสบดีโคจรไปทับดาวบาปเคราะห์ในดวงของเราแล้วนะ จะทำให้ส่งผลไม่หนุนดวงชะตา จากที่ดีๆอาจจะกลับกลายเป็นร้ายได้ค่ะ หากท่านใดสนใจทำนายดวงแบบส่วนตัว ติดต่อจองคิวที่ช่องทางไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคำทำนาย หากใครชื่นชอบแม่หมอพันล้านฝากกดติดตามที่ช่อง Channel แม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์และติดตามข้อมูลข่าวสาร เพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook Fanpage ชื่อแม่หมอพันล้านโหราพยากรณ์ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ